ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมารับชมการ ทำระบบแอร์ใหม่ครับ ของ Toyota Altis รถคันนี้ปี สองพันสิบสาม ครับ ก็เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นครับ เย็นตามอากาศครับ บางทีเช้าๆพอได้ครับ แต่เจอเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ร้อนครับ ก็มาดูค่าเกจครับนี่ครับ อาการที่คอมแอร์เสื่อมสภาพครับ เข็มก็จะค้างอยู่ประมาณนี้ครับ หกสิบ ครับ นี่คืออาการของคอมแอร์เสื่อมสภาพแล้วครับ ก็เป็นคอมไฟฟ้าครับ ใช้ระบบ เปิดปิดน้ำยา control valve ครับ ก็ตามอายุรถครับ สิบ กว่าปีครับรถ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อ คอมแอร์ออกมาเปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนแผงรังผึ้งแอร์ครับ ทำการ flushing ระบบภายในครับ ล้างคราบเขม่าดำตามท่อแอร์แล้วก็ในตู้ครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับนี่คือ expansion valve ครับ ก็สภาพภายในก็ค่อนข้างดำครับนี่ครับ มีเขม่าดำอยู่ภายในครับ นี่ครับตำแหน่งที่วาล์วอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่วาล์วล้างระบบทำการ flushing ในตู้แอร์ออกมาครับ ล้างทำความสะอาดภายในครับ ครับขั้นตอนการถอดแผงรังผึ้งแอร์ครับ ครับนี่คือคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ก็ถอดมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ครับ นี่คือแผงรังผึ้งแอร์ครับ ขั้นตอนการล้างทำความสะอาดท่อแอร์ครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการ flushing ระบบแอร์ครับ ครับนี่คือคราบ เขม่าดำภายในระบบแอร์ครับ ก็ค่อนข้างดำครับ เดี๋ยวเราจะล้างให้ขาวสะอาดครับ ครับ ตอนนี้ระบบแอร์เราก็ได้ล้างทำความสะอาด ตอนนี้ก็ใส่สะอาดเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะ ใส่ชิ้นส่วน อะไหล่แอร์เข้าไปครับ แล้วก็เดินระบบได้ครับ ครับก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือคอมแอร์ครับ ก็ลูกค้าเลือกเป็นงานเดนโซแท้ครับ ก็เป็นอะไหล่ตัวเดียวกับศูนย์ครับ ครับ ของแท้จบแน่นอนครับ นี่คือแผงรังผึ้งแอร์ครับ ก็เป็นงานนำเข้าครับ ก็เทียบเท่าแท้ครับ งานดีครับ ส่วนนี้คือ expansion valve ครับ ก็เป็น Denso ครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ถ่ายรูป ขั้นตอนการใส่คอมแอร์ครับ ขั้นตอนการใส่แผงรังผึ้งแอร์ครับ ครับก็มาดูผลงานกันครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเข้าไปเต็มแล้วครับ อยู่ในช่วงการ warm เครื่อง test ระบบแอร์ครับ ครับแอร์ก็เย็นครับ ดูท่อแอร์ครับ เหนือน้ำจับครับ มาดูค่าเกจครับ ก็นี่คือค่าเกจครับ ก็คอมแอร์ปกติจะเข็มฝั่ง low จะอยู่ประมาณ สามสิบ ครับ ไม่เกิน สี่สิบ ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วน high ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ก็ถือว่าปกติครับ การระบายของแผงแอร์ดี ดีเยี่ยมครับ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ครับ ก็ถือว่าเย็นครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ แดดเปรี้ยงๆครับตอนนี้ ครับก็เรียบร้อยครับ Toyota Altis ปี สองพันสิบสาม ครับ ทำระบบแอร์ใหม่ครับ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แผงรังผึ้งแอร์แล้วก็ทำการ flushing ระบบแอร์ใหม่ครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์ก็สามารถนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ถ้ามาจากเกษตรก็อยู่ซ้ายมือครับ ก่อนถึงวัดลาดปลาเค้าครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม